ศึกษาธรรมะรุ่นชั้นแรกๆก่อนจะเจอครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ดูล ยุคนั้นหนังสือที่ดังเป็นหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาส หลวงพ่ออ่านไปเรื่อยๆนะอ่านแล้วก็เกิดมิจฉาทิฏฐิ คิดว่าตายแล้วศูนย์ คิดว่า ชาติหน้าไม่มีนะ โอปปาติกะผีไม่มีอะไรเงี้ยเทวดาไม่มีทั้งๆที่เห็นมาแต่เด็ก ก็อ่านไปอ่านมานั้นกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป ไม่ใช่หนังสือท่านไม่ดีนะ หนังสือท่านดีแต่เราอ่านไม่ดี อ่านแล้วโง่ นี่จนวันหนึ่งนะไปเจออาจารย์สุชีพปุญญานุภาพใครเคยได้ยินชื่อท่านผู้นี้บ้าง ท่านเขียนพระไตรปิฎกฉบับประชาชนนะ ท่านความรู้แตกฉานเยอะ อาจารย์สุชีพเรียกหลวงพ่อไป ตอนนั้นไปเป็นกรรมการ เอกลักษณ์แห่งชาติเลยนะจำไม่ได้นะเป็นอนุกรรมการศาสนา หลวงพ่อก็ไปประชุมด้วยเวลาเราพูดอภิปรายอะไรเงี้ยนะมันสะท้อนความเป็นมิจฉาทิฏฐิออกมา อาจารย์สุชีพท่านมีเวลาท่านเรียกมาเนี่ย พ่อก็ไปนั่งกับพื้นนะท่านผู้ใหญ่ เคยเป็นเจ้าคุณนะซ้ำไปสึกออกมา ท่านก็บอกว่า ถ้าคิดว่าตายแล้วศูนย์นะก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ท่านก็ยกบาลีมาให้ฟังเยอะเลยอย่างพระพุทธเจ้าพูดเองนะ ตอนที่เรายังไม่เข้าใจ อริยสัจนะเราเวียนว่ายตายเกิด แสวงหาธรรมะอยู่ ท่านยกบาลีมาให้ฟังเยอะเลย เราฟังแล้วเราเจ็บใจอาจารย์พุทธทาส อ่านหนังสือท่านแล้วเพี้ยน ได้โอกาส ปกติ เวลามีเวลาว่างนะจะลางานไปภาวนาตามวัด รอบนั้นลงไปหาท่านเลย ถึงก็ไปกราบ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์สอนว่าตายแล้วศูนย์เหรอครับ เข้าเป้าเลยนะไม่อ้อมค้อมเลยเข้าประเด็นที่เราสงสัยเลย ท่านมองหน้าแล้วคุณเห็นเราเป็นมิจฉาทิฏฐิเหรอ ท่านบอกงี้นะ โอ้ยเราแทบจะเขกบาลตัวเองนะกราบขอขมาท่านเลยนะ บอกผมอ่านหนังสือท่านอาจารย์แล้วมันเข้าใจผิดไป ไอ้นนก็ว่างไอ้นี่ก็ว่าง ของท่านมีแต่เรื่องความว่างรู้สึกไหมไอ้นนก็ว่างไอ้นี่ก็ว่าง ฟังแล้วก็เพลินเคลิ้มไปเลยนะทุกอย่างว่างหมด ท่านย้อนมาเห็นท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิเหรอก็เลยขอโทษท่าน แสดงว่าท่านไม่ได้สอนอย่างนี้เราเข้าใจผิด ถามท่านประโยคที่สองเห็นไหมหลวงพ่อไม่ถามเลยงุ่มง่ามจิตผมเป็นยังไงครับไม่ถามเลยเห็นไหม นะเข้าเป้าเลยนะ ถามท่านอีกท่านอาจารย์เขียนหนังสือออกมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยผมจะได้โสดาบันไหม ท่านตอบว่าไม่ได้หรอก ต้องภาวนาเอา นะท่านบอกให้ภาวนานะ ท่านไม่ได้บอกให้นั่งคิดเพ้อเจ้อนะอ่านหนังสือท่านนะไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างนี่เพ้อเจ้อไปเลยนะ ทุกอย่างว่างเปล่าเนี่ยไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขามันไม่มีแล้วแล้วใครจะเกิดใครจะตาย นะอะไรๆก็ไม่มีว่างไปหมดเลย ทุกอย่างไม่มีเนี่ยมิจฉาทิฏฐินะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าทุกอย่างว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ท่านบอกสิ่งทั้งหลายมีเหตุมันก็มีนะหมดเหตุมันก็ไม่มี ไม่ใช่แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะนี่พวกมิจฉาทิฏฐิ